ร้านคุณนอตโตะก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ทุกคนเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ
เออ
ถึงแม้ว่าหลาย ๆ ร้านเขาเลิกหายใจสาหายสาบสูญกันไปแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เดิมเดี๋ยวปัก จี พี เอส ให้เบอร์โทรก็เบอร์โทรเดิมเนาะ
ไม่ล้มไม่หายไม่ตายไม่จากนะคะ
เออ
โตะยำปากบานยังอยู่ค่ะ
เออ เออแล้วฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ชีเน่อยู่ที่นอตโตะยำปากบาน เสียงไม่ค่อยมีทุกคนเพราะเป็นคลิปแรก
ขอบคุณนะคะ
หลายๆ คนบอกว่าให้มาอัปเดตร้านนอตโตะนะคะ วันนี้มาแล้วในรอบเท่าไหร่วะ
ยี่สิบปี
เออ สวัสดี เอฟ ซี ยัง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องชีเน่ ชาแนล นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปกับนโตะนานมากนะคะ หลายคนถามมาว่าชีเน่ตุยไปหรือยัง เนาะเพราะไม่เคยมาหาฉันนั้นมากส่วนมากเจอกันก็ไปตกปลาไปเที่ยว
เออ แล้วฉันก็ไม่เคยโผล่ออกมาจากในช่องเลย ทุกคนวันนี้ก็มาเขาเรียกว่ามาตกปลาแล้วก็แวะมาหานางทุกคนเดี๋ยวจะมาถ่ายร้านนางว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนค่ะไปไปดูกันเลย
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวนโตะจะพามาดูยำปักบานนะคะยำถาดใหญ่จ้า
โอ้ยำปากบาน
อันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นปลาร้านะคะนี่น้ำมะนาวฉ่ำๆไปเลยมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะน้ำเชื่อมนี่น้ำปลาร้านะคะ
ลามากไหม
ลามากลูกค้าแน่นมากวันนี้
ส่วนคุยเดี๋ยวนับไม่ได้อีก
แล้วก็อันนี้ผงกุ้งแห้งนะจ๊ะใครแพ้กุ้งบอกได้เด้อพริกแดง
โอ้เยอะมาก
พริกแดง
โอ้โห
พริกเขียว
อืม
โคเรจ้า
โอ้แล้วผู้ช่วยเอามาแล้วมีอะไรบ้างเนี่ยน้อง
นี่อันนี้ในถาดจะมี
น้องขา
ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มนะคะอันนี้ไข่เค็มแล้วก็ประกอบมะม่วงข้าวโพดนะจ๊ะลูกค้าอยากได้เป็นผักอย่างอื่นเช่นผักกูดข้าวโพดอะไรอย่างนี้คือแจ้งได้เลยปูม้ากุ้งสดกั้งหอยแครงนะคะหอยแมงภู่นี่แบบนี้เลย
อืม
ใส่ไป
อุ้ยทำไมใส่น้อยจังเลยอ่ะ
แล้วก็หอยนางรมนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวดูก่อนว่าน้อยหรือเยอะ
อืม
นี่ใส่ผักรวม
อุ้ยผักใส่เยอะมากทุกคน
อ่าผักถูกของทะเลแพงใส่ผักเยอะนะคะ
เออเลิศ
นี่เทไป
เทไปเลย
แบบนี้หงายก่อนหงายหอยนะคะ
อ๋อ ต้องหงายหอยด้วยเพื่อความสวยงาม
หงายหอยด้วยเพราะความสวยงาม
อุ้ยหอยคุณอตโตะก็อวบอิ่มใหญ่อยู่นะ
หอยนกนูนค่ะ
ไม่ใช่เล่นๆนะจ๊ะ
จัดระเบียบนะคะแล้วก็ไข่ปลาริวกิวหรือไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ
โอ้ไข่ปลาเม็ดใหญ่มาก
ไข่แมงดาเผาจ้าหรือย่างนะคะ
บอกเขาด้วยว่า
เพราะว่าหอม
แล้วก็คือแมงดาที่นี่คือเผาเองเนาะหอม
ใช่เผาเองย่างเองแล้วก็ว่างๆก็ไปหาเองด้วย
ๆเออเลิศ
ต่อไปเป็นไข่กุ้งนะจ๊ะโปะไปเลยค่ะ on top ข้างบนสุดนะคะ
โอ
ฉ่ำๆยำปักบานค่ะ
้ เมนูนี้ต้องกี่คนเนี่ยเวลามาเนี่ย
นี่ร้อยคนก็กินได้นะคะคนละคำ
อุ้ยเลิศมากนี่ยำปากบานสามคนสี่คนก็กินได้ไปดูเมนูใหม่ป่ะหลายๆคนคิดถึง
กินได้ ไปค่ะ
อืมแต่ลูกค้าทุกคนลูกค้านางก็ยังแน่นร้านเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ นี่ช่วงนี้อาทิตย์หนึ่งก็จะเปิดหนึ่งวันนะคะหลังจากนั้นก็ไปตกปลา อืม
หลังจากนั้นก็ตกปลา
อันนี้เมนูอะไรคะ
อันนี้ผักกุดปูแกะไม่ปลาร้านะจ๊ะ
ผักกูดปูแกะเป็นเมนูที่ดิฉันชอ่บกินมากทุกคน
ใช เนี่ยหลายคนถามว่าปูแกะคืออะไรเนาะคือเนื้อปูม้าสุก
ผักกูดมันจะ
แล้วเราก็แกะให้ลูกค้าทานกินกับยำเข้ากันกับผักกูดนะคะน้ำยำเป็นเป็นน้ำยำน้ำพริกเผา
เออ
signature ช่องชีเน่บีน้ำพริกเผาอย่างเงี้ยนะ
อ่าต้องยังไงขอท่าหน่อยตึ๊ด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 เออตำนาน
มันติดลิขสิทธิ์นะเพลงอ่ะ
จริงเหรอแค่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยนะ
ขอปูแกะปูแกะนะจ๊ะผักรวม นี
โอ่
ลว้กแบบกรอบๆนะคะเด้งๆกัดไปนี่สู้ฟันค่ะนี่เห็นไหม
อุ้ยราดลงไปน่ากินมากทุกคน
ช่ำๆ
เห็นไหม
นี่แบบนี้เลย่
นี น่ากินเนาะ
สามไข่ไม่ปลาร้านะคะทุกคน น้ำปลา
เออ น้ำปลา
น้ำมะนาว น้ำเชื่อมของก็จะหมดแล้วนะเห็นไหม
เออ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 ปกติต้องวีนลูกน้องสิน้ำเชื่อมหมด
เออหมดก็ปิดร้านไปตกปลา พริกเขียวพริกแดงนิดหน่อยนะคะ
อืม
แล้วก็กุ้งแห้งโคเรค่ะยำสามไข่จะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อมจะไม่เผ็ดมากนี่นะคะใครที่
โอ้ยอันนี้เขามีแบบตะไคร้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ยำสามไข่จะใส่ตลอดเลยใครที่ไม่กินตะไคร้ก็แจ้งได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อ โอเคใส่ลงไปเอาคลุกเคล้า
ใส่ลงไป นี่สังเกตไหมว่าถ้าเกิดแบบไม่ปลาร้าเราจะใส่เป็นมะม่วงขูดถ้าเป็นปลาร้าเราจะใส่เป็นมะม่วงสับเป็นท่อนๆอย่างนั้น
อ๋อ texture ในการกินมันต่างกัน
ใช่เรา create นะคะใน น้ำยำและยำแต่ละอย่าง นะ ไม่ใช่สีแค่น่ากินนะคะรสชาติก็คือรสด้วย
เออแล้วเดี๋ยวเราจะตักไข่ลงมานะค่ะ
ใช สามไข่ก็จะมี ไข่ริวกิวนะคะต้มแบบยังมะตูมแล้วต้มกับสมุนไพรเก้าสิบเก้าชนิดนะคะ
แหม
แล้วก็ ไข่แมงดาย่างจ้า
ไข่แมงดาค่ะ หลายๆคนบอกว่าคิดถึงชีเน่วันนี้ก็มาอัปเดตเนาะเรียกน้ำย่อยก่อน
เออ แล้วก็ไข่ปูม้านึ่งสุกนะคะก็ยังสนุกกันเหมือนเดิมเนาะแล้วก็
เออ
อันนี้ยำสามไข่นะคะไข่
ปกติต้องมีใบอะไรจุ่มลงไปหนึ่ง
ใบใบใบสะแหน่ใช่ไหม
เออใบสะระแหน่สิ
นี่ แล้วก็สำหรับใครที่คิดถึงเนาะก็อย่าลืม อย่าลืมปลุกช่องชีเน่ขึ้นมานะคะทุกคนช่วยกันขุดชีเน่ให้ขึ้นมานะคะถ่ายคลิปไวๆพิสดารนะคะลูกค้าสั่งพิสดารเราก็ทำให้ได้
อ๋อปลุกเลยเหรอ เออ แล้วลูกค้าท่านอื่น
นางจะสั่งแบบไวๆด้วย แล้วก็วุ้นเส้นด้วยแต่ขอแยกขอเอาน้ำยำราดไปต่างหากอะไรแบบอย่างเงี้ย
อุ๊ยแล้วถ้าลูกค้าท่านอื่นมาขอแบบนี้ได้ไหม
ได้เราก็ทำให้ก็สั่งไวๆอีแบงค์
สั่งว่าไง ไว้ไว้อีแบงค์นะคะก็คืออีแบงค์เป็นคนสั่งเนาะ
<laughs> ชื่อเมนูอีแบงค์เป็นคนสั่งก็คือไวๆอีแบงค์
โอเค ขออนุญาตอีแบงค์ด้วยเนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
นี่ยำอีแบงค์นะคะจะมีวุ้นเส้นไวๆ เหมือนเครื่องไวๆเลยแต่ว่าเราจะแยกไปให้แล้วก็มีเขาไม่เอากระเฉดเขาเอาเป็นผักกูดแทนของจานนี้นะคะ
เอออ่ะ
แล้วก็น้ำก็จะเป็นน้ำยำไวๆ
มีน้ำปลา มะนาว
น้ำปลามะนาว น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
นี่
ใส่ปลาร้าด้วยไหม
ไม่ใส่
<laughs> พริกแดงนะคะกุ้งแห้ง
ใช่ กุ้งแห้งแล้วก็ผงไวๆ
พริกเขียว เอออันนี้หลายๆคนบอกมาถึงบอกสั่งยำมาม่าไม่มีนะ
เออ
ที่ร้านเขาใช้ไวๆนะคะทุกคน
ไวๆนะจ๊ะเส้นเหนียวนุ่ม
ไวๆเข้าได้นะคะสนับสนุนร้านนอตโตะได
แล้วก็เราก็จะเทไปแบบนี้
้ อ๋อแล้วเขาก็ไปคลุกเคล้ากินเองเหรอ่
ใช เห็นไหม
เออน่ากินนะทุกคน
แล้วก็ ยังไม่จบนะเพราะเรายังมีหมูสับอีก
เออโลตอะ
แบบนี้
แล้วนี่มาดามแบงค์นี่เขาสั่งบ่อยไหม
มาทุกรอบที่มันมาสั่งอะ
อุ้ยทุกคนน่ากินมากเลยเห็นไหม นี่สั่งแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่อุ้ยมีไข่ด้วย
จะโรยแบบตะเมาะตะแมะกับอะไร น่ารักน่ารักเห็นไหม
เอ ออันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สองร้อยจ้า
สองร้อยบาทมีไข่กุ้งมีอะไรเยอะแยะมากมายอือหือจึ้ง
เห็นไหม ชอบแบบแซ่บๆสั่งๆต้องอันนี้เลยพริกเขียวนะจ๊ะนี่แบบนี้เลยพริกเขียว
อืม
แล้วก็ต้องใส่ชูใจด้วยแต่ขอชูใจหน่อย
ชูใจคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูซิใส่น้อยแซ่บน้อยสลายแซ่บหลาย
นี่ ชูใจปลายทัพพีนะคะใส่ไป แล้วก็กระเฉดลวกแบบกรอบๆเนื้อหอยแครงเลือดๆนะคะ ใส่ลงไป กัดซอยหอมนะคะแบบนี้เลย
อ๋อแล้วก็ใส่หอมลงไปอุ้ยน่ากินน่ะ
ใช่ แล้วว่าหอมเนี่ยมันไปโดนน้ำยำมาแล้วว่าหอมมันจะหวานนะแกฉันบอกเลย นี่แบบนี้ แล้วก็ผักรวมนิดหน่อยพอพอหอมหอมอ้อมแอม แบบนี้นะคะ อ่า
อืม
นี่
อุ้ยโลตาน่ากินน่ะ
แล้วคือหอยแครงไม่ต้องไปนั่งแกะแล้วนะเราแกะให้เลย เป็นสองเท่าของหอยแครงที่เราใส่ยำแบบปกติ
อุ้ยน่ากินมากทุกคนนี่อืมเดี๋ยวฉันจะกินเมนูนี้นะนะทุกคน อร่อยมากเนี่ยแบบนี้ อืม ดีมาก เผ็ด นัวปลาร้า เปรี้ยวเค็มติ่งหวานหน่อย อืม แคบหมูอร่อยมากอันนี้เขาเรียกแคบหมูหรือกากหมูเอง
กากหมูครับ
กากหมูอ่ะ แล้วอันนี้ก็คือ นี่สั่งอะไรมา
ตำถั่วหมูกรอบ
ตำถั่วหมูกรอบทุกคนอืม อืมทุกคนแล้วดูน้ำไหมดูน้ำไหมเนี่ยอืม ดู น้ำส้มตำคือแบบ สีดีมาก อืม ตากล้องเป็นคนที่กินเผ็ดมากทุกคนค่ะ เผ็ดมาก อันนี้เป็นเมนูใหม่นะทุกคนเป็นเมนูที่ ชีเน่อยากกิน แต่แบบสั่งแบบไม่เผ็ดมากนะคะ จะเป็นกระเฉด เขาเรียกว่ายำกระเฉดหอยแครง ยำยำนิดนึง อืม ดีอ่ะ อร่อย ไม่ต้องแกะหอยเองด้วยแล้วก็เฉดกรอบมาก อืม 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 ใครคิดถึงน๊อตโตะยำปากบานทุกคนมาได้นะคะจันทบุรี ยังเปิดขายนะคะยังไม่ได้เป็นตำนานนะจ๊ะมานะคะ อืม